รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ Elephant Kingdom Surin แล้วทำไมถึงเสียงอ่อยๆ
เมื่อยพี่น้องฮ้อนฮ้อน
เดินมาตั้งไกล
เดินมาจากสำนักงานอากาศคือสิแม่นแน่ราวห้าสิบองศานี่ล่ะฮ้อนแห้ง
แล้วก็เราเดินมาที่
โรงสถานพยาบาลช้างเออ
สถานพยาบาลช้างโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ
สถานพยาบาลแห่งนี้เพิ่งตั้งขึ้นได้น่าจะประมาณหนึ่งปีนะครับก่อสร้างในปีเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
น่าจะประมาณหนึ่งปี
นะครับ แล้วเสร็จก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ปีนี้ก็เป็นถือว่าเป็นปีแรกที่เปิดเอ่อให้บริการนะครับ ในด้านการรักษาสุขภาพ การดูแลสุขภาพช้าง ช้างป่วยนะครับ ให้รักเอ่อ
ให้การดูแลรักษาช้างที่อยู่ในโครงการของเรานะคะ
ให้การ อ่า
ตอนนี้เราก็มีช้างทั้งหมด สองร้อย เชือก
สองร้อยเชือก
วันนี้นะคะก็มีได้ของเล่นใหม่ โรงพยาบาลได้ของเล่นใหม่ สถานพยาบาลช้างได้ของเล่นใหม่ ก็เลยมาแอบดูเขา
อีหยัง เขาเฮ็ดหยังกัน
สิบอกเห็นหยังล่ะ ไป ไปเบิงตัวใหม่
เดี๋ยว เอากูลูกแน่พี่น้องเอ้ยโควิดมาซุมือนี่อ้วนอ้วนน้ำหนักขึ้นอาทิตย์ละโลสองโลสีซ้ำสร้างแล้ว อย่าเบิ่งดากเด้อเบิ่งทั้งหน้าเบิ่งดากมันคือสร้าง
ไปไป
โอ้ยโรงพยาบาลช้างก็ใหญ่เนาะ
ใหญ่ค่ะ ก็จะมีทั้งโรงรักษากี่โรงเนาะหนึ่ง
สอง
สองสามสี่สี่โรง
สี่โรงรักษา อันนี้ห้องปฏิบัติการแม่นบ่
สี่โรง อันนี้ห้องออฟฟิศสำนักงานห้องคุณหมอ
ห้องคุณหมอ อ๋อ
ส่วนทางนู้นนะคะจะเป็นห้องแลบ
ห้องแลบ
ห้องแลบแล้วก็จะเป็น
ห้องแลบ
ห้องเก็บของ
ห้องแลบบอก
ห้องแลบ
อ๋อห้องแลบห้องแลบห้องแลบ
ช้างเชือกนี้นะคะก็จะเป็นช้างพังจิ๋ม
นะครับพังจิมเป็นช้างขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ที่ย้ายมาจากสวนสัตว์ดุสิต
สวนสัตว์ดุสิต
นะครับ ย้ายมามาประจำที่โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะช้างเพศเมียเขาก็จะเรียกว่าช้างพัง
ช้างพังครับ
ช้างเพศผู้มีงางาใหญ่ๆงาขนาดใหญ่นะคะจะเรียกว่าช้างพลาย
อ่า และช้างเพศผู้ที่ไม่มีงาล่ะครับ
สีดอค่ะ จะเป็นช้างสีดอนนะคะก็คือช้างสีดอเนี่ยหรือช้างเพศเมียหรือช้างพังเนาะเขาจะมีหรือไม่มีขนายก็ได้
อ๋อช้างสีดอ
ก็คือไอ้ที่โผล่พ้นปากออกมานิดเดียว
อ้าวเขาไม่ได้เรียกงาบ่
ไม่เรียกงาค่ะก็เรียกขนาย
เอาถ้าตัวผู้ที่มันมีงาใหญ่ๆเรียกขนาดใหญ่ได้ไหม
ไม่ได้อันนั้นก็เรียกว่างา
เอามันต่างกันตรงไหนที่นี่ต่างต้องที่ขนาดบ่อ๋อ
ก็ต่างที่ขนาด ต่างกันที่ขนาดค่ะ
โอ้กับบ่ฮู้เนาะ ขอโทษค่ะบ่ฮู้เรื่อง
อันนี้นะคะก็จะเป็น ทำไมถึงต้องให้ช้างนอนนะคะ แล้วก็ทำไมถึงต้องป้อนอาหารช้าง เพราะว่าอันนี้นะคะ
อืม
เราจะทำการรักษาเราก็ต้องมีเขาเรียกเหยื่อล่อ เขาจะมี
อีหยังเกาะ
เหยื่อล่อ
โอ้เหยื่อล่อ
เหยื่อล่อนะคะ เราต้องมีเหยื่อล่อเพื่อที่จะให้ช้างเขานิ่ง
โอ้ เหยื่อล่อ อ่า
เนาะแล้วคุณหมอจะได้ทำการ
ต้องให้ป้อนอาหารไปเรื่อยๆให้ช้างเขาสนใจอาหารไม่สนใจคุณหมอ
ใช่ ใช
ช้างมั่นก็จะนิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ช้างเขาก็จะกินทำให้น้องมีอารมณ์ดีไม่เครียดต่อการรักษานะครับ
แต่แต่จิ๋มน่าจะคุ้นเคยกับช้างหน่อย โอ๊ย จิ๋มน่าจะคุ้นเคยกับหมอ
ช้างพังจิ๋มน่าจะคุ้นเคยกับคุณหมอเพราะพังจิ๋มนี่แวะเวียนมาที่โรงพยาบาลเป็นประจำนะครับมาให้คุณหมอตรวจสุขภาพอยู่เป็นประจำเนาะ
อ่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะทุกเดือนเลยแหละ
นะครับ เป็นทุกไม่ว่าจะเป็นการเจาะเลือดนะครับการตรวจรักษาสุขภาพทั่วไปทางเดินอาหารนะครับระบบหายใจ นะครับระบบขับถ่ายอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการของช้างที่อยู่ภายในขององค์การสวน่สัตว์ของเราเนาะ
ใช ใช่
อ่ะโอเค คุณหมอพร้อมแล้วค่ะ ไปดูกันต่อ
ได้แล้วบ่หมอ เออว่าจังสั่นได้ไหม ถ้าโดนแล้วได้นี่ ได้แล้วบ่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเลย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 อันพี่น้อง
เอาจิ๋มหรือยังเพิ่นว่าคุณหมอถามว่าเอา
หมอ หมอนี่กะคันว่าถือคอขอกินได้ง่ายได้คันว่าให้ถือคอนคุณหมอเลยได้นี่หมอนี่ก็ได้เห็นหน้าตายังสี่ว่าได้ใจดีน้ำไผ่ได้นี่เอาแม่ เฮ็ดจังไดบัดนี้
เดี๋ยวจะให้ช้างนั่งก่อนนะครับพอดีจะเอ็กซเรย์ส่วนของขาหน้านะครับ
เอ็กซเรย์
อุปกรณ์อุปกรณ์ถ่ายเอ็กซเรย์
ขาหน้าข้างข้างซ้ายข้างขวา
ข้างขวานะครับ
ขาหน้าข้างขวา
ทีนี้ก็จะมาเซตก่อนนะครับ
อ่า
เซตก่อนเป็นขาหน้าข้างขวา
เราก็จะมาเซตที่เครื่องนี้ใช่ไหม
อ่า
อ๋อ
นี่เราไม่ใช้นะครับ เซตที่เครื่องนี้
ครับ
ด้านข้างถ่ายด้านข้างอ่า
เครื่อง เครื่องนี้คือเราจะสามารถดูผลอะไรได้บ้าง
ได้ทันที ดูผลก็คือดูผลผลเอ็กซเรย์
อ๋อ
อ่าพอเอ็กเสร็จปุ๊บเพจเนี่ยจะส่งสัญญาณ Wi-Fi มาที่เครื่องนี้
อ๋อเพจนี้แบบ
เป็นแผ่นเอ็กซเรย์
ส่งสัญญาณแบบ
Wi-Fi นะครับ
Wi-Fi อ๋อทันสมัยมากเลย
มาที่เครื่องนี้ นะครับ แต่ก็อ่าแล้วก็จะอ่านผลได้เลย
อ๋อ
อ่า
อ๋อเป็นแบบดิจิตอลเนาะ
ใช่
โอเคทันสมัยอีหลีเนาะหมอสมุนนี่ไม่ต้องถือไม่ต้องมีแผ่นฟิล์ม
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
และถ้าเราต้องการแผ่นฟิล์มเอาออกมาได้ไหม
ได้
อ๋อได้ด้วย
อ่าอ่าปัจจุบันไม่มีที่จะต้องเอาไปล้างฟิล์มไม่ต้องแล้วหรือหรือไม่ต้องไปเสียบเครื่องแล้วไม่ต้องอ่า
ไม่ไม่ต้องแล้ว อ๋อ ก็เข้าเครื่องเราเราสามารถลิงก์เข้าคอมได้เลย
อ่า เออแล้วก็แปลผล
แปลผลได้
รายงานผลได้
โอ้ทันสมัยอีหลีเนาะจิม
อืม
เราถือว่าช้างของเราโชคดีนะครับทุกวันนี้ที่มีเครื่องมือทันสมัยที่มีเอ่อเครื่องมือนวัตกรรมที่ทันสมัยล้ำสมัยมาใช้ในการรักษาดูแลสุขภาพในการวินิจฉัยโรคของช้างนะครับถือว่าโครงการโคชนาจักรเนี่ยก็
อืม
มีการเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือนะครับ บุคลากรนะครับ
อ่า
แล้วก็นวัตกรรมใหม่ ๆ ที่ทันสมัยนะครับเราก็จะนำเข้ามาประยุกต์ใช้หรือว่านำเข้ามาใช้ในการรักษาช้างเนี่ย
อ่า อืม
อยู่เป็นประจำนะครับ
จ้ะ
เอาอย่าหันมาอีหละหางสีฟาดอ้ายเด้
ระวัง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะเอ็กซเรย์ดูบริเวณ ข้อขาหน้าดูนะครับอ่าว่าเป็นยังไงบ้างอ่าขาหน้าขวา
อ๋อ ข้อขาหน้า อ่ะ ขาหน้าข้างขวา
อ่า
คือตอนที่เอ็กซเรย์นี่ก็จะมีคุณหมอที่ใส่ชุด
ใส่ชุด
นะครับ ใส่ชุดสี
ใส่ชุดใส่ชุดนี้ชุดน่ารักน่ารักนี่ น่ารัก
อันเดี๋ยวขอถามเนี่ยสุดนี่มันมีสังสีมันบ่มีสีมัน
ฮะ
เป็นคุณหมอกว่านี่บ่
เขาเขาเลือกให้ไง เขาเขาเข้ากับหน้าตา
บ่แมน
หน้าตาน่ารักเขาก็ให้มันเป็นเป็ดเป็นเป็นหมูเป็นนักกระต่ายอะไรเงี้ย
บ่แมน นี่ถ้ารูปนี้ใช่อยู่ค่ะถ้ารูปนี้ใช่อยู่ค่ะนี่
อืมอืมน่ารักน่ารัก
เออ
อ่าอันนี้เป็นชุดกันตะกั่วนะครับ
อ๋อ
ชุดตะกั่วเพื่อกันรังสีเอ็กซเรย์
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้า
เพราะรังสีเอ็กซเรย์มีผลต่อร่างกาย
อ๋ออย่างอย่างผมนี่ไม่ได้ใส่ชุดผมก็ต้องออกห่างๆ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
เพราะอย่างเช่นอย่างเช่นอ่ะมีเพจตั้งงี้ใช่ไหม
ครับครับอ่า
นี่คือ รังสีเนี่ยจะออกจากเครื่องนี้อันนี้คือแนวรังสี
อ๋อ ที่เป็นที่เป็นที่เป็นเส้นๆเหมือนไฟฉายนี่ใช่ไหม
อ่าที่เป็นเส้นเนี่ยคือแนวรังสีเราสามารถปรับแนวรังสีเราจะเอาแค่ไหน
อ๋อ กว้างแคบ
แคบเราจะดูแค่ไหนได้
อ๋อ
รังสีก็ยิงออกจากเครื่องนี้ไป
อืม
เป็นรังสีเอ็กซเรย์
ท่านสมัยแบบคักเอ็กซเรย์คนไหนบอ
ได้
เอ็กซเรย์คนก็ได้โอ้ต่อไปสิมาเอ็กซเรย์เบิ่งตับแข็งหรือยัง
ได้ โอ้ไม่ต้องเบิ้งแล้วแหละ
<laughs> เอาไปไปไปสร้างทาโดนพี่น้อง
ที่เดิม
อีพวกนี้ก็พากันหัวขนกูขี้ขี้แขกขี้แขกขี้แขกอยู่
ลุ้นตามช้างนั่งได้แบบ
อ่า
เออ
นี่เห็นไหม
นะครับเราก็ต้องออกห่างๆจากรังสีเอ็กซเรย์นะครับ ตอนนี้ก็จะต้องออกห่างๆเพราะว่าเดี๋ยวรังสีจะโดนเรา เราดูส่องขอส่องดูเครื่องประมวลผลหน่อยนะครับ เอาคือบ่เห็นอย่าง
อ่าแล้วนะ
อ๋อเนี่ย
รอเวลายิงจะเสียงนี่สัญญาณยิง
อ๋อมีมีเสียง อ๋อ อย่าฟ้าออกมาคุณหมอ
เสร็จแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นไหม
ท่านผู้ชมมาดูครับมาดูมาดู
แล้วก็จะเห็นกระดูก
เห็นเห็นเห็นทั้ง
อ่า อ่าเห็นกระดูก
เห็นกระดูกนะครับเห็นกระดูกข้อขาของของของพังจิมนะครับ
อ่า อ่าอันนี้เมื่อกี้เราเราเรามันมันมันงอขาใช่ไหม แล้วก็ปรับให้มันหมุน
อืม
อ่าให้มันอยู่ในท่า
อ๋อสามารถหมุนได้อันนี้สามร้อยหกสิบองศาไหม
ใช่ ได้หมดครับ
หมุนหมุนดูข้างฝั่งนั้นฝั่งนี้ได้หมดเลยใช่ไหม
จะหมุน ไม่ไม่ไม่ก็คือเราเอ็กซเรย์ฝั่งไหนไง เราดู
ไม่หมายถึงว่า
คือหมุนภาพดูเฉย
อ๋อหมุนภาพนึก
หมุนภาพดูอ่าอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถปรับปรับดูนี่เครื่องมันทันสมัยเนาะมันก็สามารถปรับ ลดแสงดูได้
อ๋อ
ดูความผิดปกติอะไรไหม
อืม
เนี่ย
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือ คือบริเวณไหน
อันนี้กระดูกครับกระดูกขา
ต้นขา
ต้นขาอ๋อแล้วอันนี้คืออะไรเล็บบอก
กระดูกกระดูกขา ไม่ส่วนส่วนตรงข้อข้อเท้าละ
อ๋อข้อเท้า
อ่า
ๆอะไรอ่ะ
นี่ที่แขวนแขวนอันนี้ แต่มันไม่สะดวกบางทีทำงานกับช้างช้างมันดิ้น
เสร็จแล้วลูกจิ๋มจิ๋มเสร็จแล้วครับ
ไม่สะดวก
ลุกเลย
เสร็จแล้ว อ่า
หูจะคว่ำเนาะ
อืม
นี่แหละ
แขน
ที่แขวน
ว่าแต่สัตว์ใหญ่สัตว์โตประเทศไทยมันสร้างพะนะวะ <laughs>
นี่คือจะเก็บแล้ว
อ่า
เครื่องแขน แขวนเอาแขวน เอาแขวนไว้อย่างนี้บอก
เสร็จยัง
เสร็จยัง อันนี้ต้องรวม
เสร็จแล้ว
ให้ช้างอยู่ด้วยไหมหรือว่าไง
อะไรนะจ๊ะ อ๋อแล้วเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้างคุณหมอสามารถเอ็กซเรย์แบบตัวใหญ่ๆได้ไหมช่องท้องแบบเนี้ยระบบทางเดินอาหารอย่างเงี้ย
ถ้า ถ้าในสัตว์สัตว์เล็กๆสัตว์สุนัขแมว
ครับ อือฮึ
อย่างเงี้ย
ครับ
เราสามารถทำได้เพราะรังสีเอ็กซเรย์มีความทะลุทะลวงสูง
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ด้วยความที่ช้างเนี่ยตัวใหญ่และหนา
อืม
การจะเพิ่มรังสีไปเนี่ย มันจะเป็นอันตรายมากขึ้นเพราะรังสีมีผลต่อไม่ว่าจะเป็นการเกิดมะเร็ง
ครับ
อะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อ แล้วแล้วช้างนี่จะใช้อยู่ในสัดส่วนประมาณเท่าไหร่
แล้วแต่แล้วแต่สัดส่วนความหนาว่าเราจะเอ็กซเรย์บริเวณไหน
อือฮึ
ขาต้นขาก็จะเพิ่มค่าไปเรื่อยๆค่าแต่ละค่าก็อยู่ที่ว่าจะทะลุทะลวงเท่าไหร่
ครับ อ่าฮะ
ทะลุทะลวงมากทะลุทะลุทะลวงน้อย
ครับ อ๋อ
อ่า
ส่วน
ประมาณนี้นะครับ
แสดงว่าเราเราใช้กับสัตว์ได้เกือบทุกชนิด
ทุกชนิดใช่
อ๋อ
อ่าเอ็กซเรย์ เพราะ
ไก่
ได้หมดเพราะอันนี้ก็คืออยู่ใน เครื่องเอ็กซเรย์ที่จะใช้ในบ้านเราทั้งหมดก็คือผ่านมาตรฐานหมดแล้ว
อือฮึ ครับผมครับผม
ควบคุมแล้วก็มีมาตรฐานควบคุมรังสี
ครับ ครับ
อ่า
ก็เครื่องนี้ราคาประมาณ
เท่าไหร่นะจำไม่ได้
ที่ กี่ล้านครับประมาณ
ไม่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 ถึงล้าน
อือฮึ
ไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงล้านไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงล้าน
ตอนนี้เรามีกี่เครื่อง
มันเจ็ดเจ็ดแสนกว่ามีเครื่องเดียวครับ
เจ็ดแสนกว่า
อ่า
แค่นี้นะเจ็ดแสนกว่า
อ๋อแต่มันทะลุทะลวงได้
ใช่ครับ มันเจ็ดแสน
อ๋อ
ไง
กว่าเจ็ดแสนกว่าก็คือดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเอาไปข้างนอกได้
อานุภาพอานุภาพ อือฮึเราสามารถยกเคลื่อนที่ได้ไปหาตัวช้าง
เรา ยกเคลื่อนที่ก็คือใส่กล่องใช่แล้วก็อ่านผล อ่านผลได้เลย
ผ่านนี่เลย
อ๋อแสดงว่าตัวนั้นตัวตัว ตัว เอ่อหน้าจอนี้ก็ต้อง ชาร์จแบตแล้วก็ถือไปได้
ไปได้เลยพิมพ์ข้อมูลคีย์ข้อมูลบันทึกเรียบร้อยแล้วก็
ต้องใช้ระบบอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตจากนั้นได้เลย
อ๋ออีกเครื่องนั้นมีอินเทอร์เน็ต
อ๋อไอตัวนี้
แล้วก็
เป็นของตัวเอง
แต่สมมติแต่สมมติจะเชื่อมต่อส่งข้อมูลให้อีกคนหนึ่งก็เปิด Wi-Fi จากมือถือก็ได้เชื่อมต่ออย่างนี้
เครื่องเครื่องนี้มีอินเทอร์เน็ตด้วย
อ่าเปิด Wi-Fi จากตัวได้เนี่ยนี่
อ๋อไหนไหนขอดูหน่อย
อันนี้เป็นแผ่นเคลือบอันนี้ตัวมันจริงๆเห็นไหม
ข้างหลัง
อันนี้คือตัวแผ่นจริงๆ
อือฮึ
อันนี้เป็นตัว holder คือตัวครอบอันนี้คือตัวแผ่น
อือฮึครับ อ๋อ
แผ่นแผ่นฟิล์มที่จะใช้อ่าน
โอ้โหทันสมัยมากเลยนะครับ
อ่าแต่ก่อนนี้สมัยนี้ทันสมัยขึ้นแต่ก่อนนี้ยาก
อือฮึ ครับ
ทำยังไงคะ
เริ่มตั้งแต่เป็นแผ่นเล็กๆใช่ไหม
อืม
แผ่นเสร็จ X เสร็จเราก็มาต้องถอดข้างหลัง
ครับ
เอาฟิล์มไปล้าง
ไปล้าง
ใช่ใช่
กว่าจะล้างเสร็จกว่าจะอะไรก็ใช้เวลาสักพักหนึ่ง
นาน อันนี้เราคือเราประมวลผลในไม่กี่วินาทีเลย
ไม่กี่วินาที
เราสามารถรู้ได้เลยว่าช้างเป็นอะไรเจ็บป่วย
ใช่
มีอาการแบบไหนโอ้โห
อ่าเจ็บขามาอยู่ดีเจ็บขาอ่ะเป็นอะไรอะไรอย่างนี้
ก็ผมว่าเจ็ดแสนก็คุ้มค่าอยู่นะครับคุณหมอ
อ่า
ถ้าถ้าเราแบบ ช่วยชีวิตของช้างได้
อืม
ทันท่วงทีแล้วก็ทันเหตุการณ์แล้วก็วินิจฉัยแม่นยำมากขึ้นว่าช้างเอ่อเกิดจากสถานการณ์มันเป็นอะไรขาเป็นอะไรตัวเป็นอะไรเจ็บป่วยจากตรงไหนเป็นฝีเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถ
ใช่ อ่า อืม อ่า
เอ่อวินิจฉัยได้ทันท่วงทีแล้วก็ตรงประเด็นนะครับการรักษาก็จะ
ใช่
แสดงผล
อ่า
ผลสัมฤทธิ์ของการรักษาก็จะมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ใช่
แล้ว
ว่าเจ็ดแสนกว่านี้ไม่แพง
แล้วทีนี้อุปกรณ์ของของโรงพยาบาลสถานพยาบาลช้างของเราเนี่ยตอนเนี้ยยังขาดเหลืออะไรบ้างไหมคะ
ยังขาดเหลืออะไรไหมคือตอนนี้ตอนนี้เรามีหนึ่งก็คือเครื่องตรวจเลือดนะครับ
ค่ะ
เครื่องตรวจเลือด
ตรวจค่าเม็ดเลือดค่าบัตรค่าทางเคมีในเลือด
อือฮึ
เครื่องอุลตราซาวด์นะครับเรามีแล้วเครื่องเครื่องส่องภายในเครื่องส่องกระเพาะ
ครับ อ่าฮะ
ภายในเราก็มีแล้ว
ครับผม
นะครับตอนนี้แทบจะครบแล้ว
อืม
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเหลืออุปกรณ์ยิบย่อยๆทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเครื่องบำบัดเครื่องเอ็กอ่าเขาเรียก เขาเรียกอะไรเครื่องเลเซอร์อะไรพวกนี้ต่างๆนานาอาจจะต้องเป็นเหมือน
อ่าฮะ อืม
ผู้เชี่ยวชาญได้มาใช้
อ๋อ
อืม
อ่า
แล้วแล้วของ
ครับ
ในอนาคตอาจจะมี
ของของเราได้ได้ได้สั่งอะไรไปอีกในอนาคตไหมคะว่าเราจะสั่งเครื่องมืออะไรไปเพิ่ม
ก็มี ก็มีมีมีในอนาคตอย่างเช่นเครื่องเครื่องตรวจเครื่องตรวจอ่าเชื้อโรคเครื่องตรวจไวรัสอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วพวกกล้องจุลทรรศน์พวก
อืม อ่าเราก็สั่งมา
มีแล้ว
มีแล้ว
แล้วต้องการเพิ่มไหมครับ
เราต้องการเพิ่มครับเพื่อวินิจฉัยได้ไวขึ้นได้เร็วขึ้น
อ๋อ อือฮึอือฮึ
นะครับเพราะบางทีอ่าการใช้ บางทีช้างเข้ามาหลายตัวแล้วเป็นหลายตัว
ครับ
กันถ้าอุปกรณ์ไม่เพียงพอเนี่ยก็จะอ่านผลได้ช้า
ใช่
อ่าประมาณนี้ครับ
โอเค
ก็ถ้าเกิดว่ามีท่านใดสนใจสมทบทุน
สนใจ ร่วมบริจาคนะครับก็
ร่วมบริจาคให้กับสถานพยาบาลช้างของเรา
สามารถ บริจาคได้โดยตรงนะครับหรือว่าบริจาคผ่านโครงการ
โคช
อุปถัมภ์ สถานพยาบาลช้างนะครับหรือว่าโครงการอุปถัมภ์ช้างของโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับขึ้นทางเพจคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับก็จะมีช่องทางการบริจาคนะครับหรือในแนวทางการที่ท่านร่วมบริจาคมาเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสัตว์นะครับที่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองสัตว์ที่คู่แผ่นดินไทยที่สร้างบ้านแปลงเมืองให้พวกเราได้
ชจากสุ
อยู่อาศัยกันมาถึงเท่าทุกวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช้างเป็นช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีบุญญาบารมีนะครับของคนไทยในความเชื่อนะ
อืม อืม
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา
วัน
ทำบุญหรือว่าเราได้ร่วมบริจาคกับช้างเนี่ยคนไทยมีคติความเชื่อว่าใช่ครับมีบุญ
จะได้บุญใหญ่
อืม
ใหญ่ ได้บุญใหญ่ได้บุญที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรมีบุญญาบารมีอ่ะมีบารมีเยอะนะครับประมาณนี้นะครับ
อืม ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอ
คุณหมอนะ
ครับผม
นะคะคุณหมอ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
แล้วก็ผู้ช่วยทางด้านโน้นนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเจอกันใหม่เนาะถ้าเกิดคุณหมอมีของเล่นอะไรใหม่ๆก็เรียก
ได้
เรียกเรียกให้ไปเล่นด้วย
เรียกให้ไปเล่นด้วยเราเราเป็นพวกสอดรู้สอดเห็นอะไร
ได้ได้
มา
ได้
ประมาณ
สอดรู้สอดเห็น
ได้
ครับกอง
นะคะวันนี้ก็
ได้ครับยินดี
สอดแนม
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณและขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับ